จากกรณีที่แอล กมลวรรณลูกสาวนักแสดงรุ่นใหญ่กรุงศรีวิไล สุทินเผือก ขับรถเสียหลักแล้วก็ไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์นะคะหลายคันเลยได้รับความเสียหาย จากนั้นก็ไถลไปชนกับรถยนต์ รวมถึงตู้หน้าร้านขายข้าวต้ม รวมทั้งของสดเนี่ยได้รับความเสียหายหมดเลย โดยทางแอลก็เปิดประตูรถลงมานะคะ ยกมือไหว้ขอโทษ พร้อมจะดูแลทุกคน จนทางประกันก็รับเคลมเสร็จ เบื้องต้นค่ะตำรวจตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทจนทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ล่าสุดนะคะแอลก็ได้โพสต์ถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ลงใน Instagram พร้อมชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ที่หลายคนสงสัย โดยเธอบอกว่าขออนุญาตชี้แจงประเด็นแอลเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากตอนนี้ได้เป็นประเด็นไปต่างๆ นานาเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแอลขอชี้แจงในพื้นที่ตรงนี้นะคะแอลเดินทางมาพัทยากับคุณแม่และน้องชาย แล้วขากลับจากงานวันเกิดคุณน้าแอลกำลังขับกลับโรงแรมที่พัก อยู่ดีๆ ก็เกิดอาการวูบคล้ายภาพมันตัด ซึ่งอาการนี้เธอเป็นอยู่บ่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็คือรถมันพุ่งเข้าไปชนกับรถที่จอดอยู่ริมถนน และกระเด็นเข้าไปในร้านข้าวต้ม และรถยนต์ที่จอดอยู่รวมแล้ว 9 คัน ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งมอเตอร์ไซค์พอรู้สึกตัวก็รีบเดินลงไปถามหาคนบาดเจ็บทันทีค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ จากนั้นก็เดินทางไปที่สภ.พัทยา แล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ซึ่งผลก็ออกมาแล้วว่าเป็นศูนย์ไม่มีการดื่มใด ๆ และไม่ได้มีใครช่วยเหลือในด้านไหนเลยตามที่คนคอมเมนต์กันนะคะ หลังจากนั้นก็ได้แสดงความรับผิดชอบกับผู้เสียหายทุกคนด้วยความจริงใจ และรับผิดชอบโดยตรงนี้นะขอให้เป็นหน้าที่ของบริษัทประกันต่อไป ตอนนี้แอลและคุณแม่ปลอดภัย ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยที่ทำให้ทุกๆ คนต้องเป็นห่วง ต้องขอโทษพี่ๆนักข่าวด้วยที่ไม่ได้รับโทรศัพท์ หนูขอชี้แจงตามนี้นะคะ นี่คือข้อเท็จจริงที่สุดค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลา อย่างน้อยเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่าใครบ้างที่รักและเป็นห่วงเราจริง ๆ ปกติแอลมีคนขับรถให้นะคะ แต่เห็นว่าระยะทางใกล้ก็เลยขับเอง คิดว่าดูแลคุณแม่
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ